สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
นะฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นล่วงหน้าวาเลนไทน์สองวัน
ค <coughs> รับผมใช่
นะฮะเราก็ต้องบอกว่า ระหว่างที่เรา
แต่แต่แต่เราถ่ายล่วงหน้ากัน
ใช่ระหว่างที่เราพูดอยู่นี้ฮะตอนนี้ก็ต่างคนก็อาจจะแยกย้ายกันไป
เพราะว่าเป็น แยกย้ายครับเพราะพี่เสิร์ชติดธุระอยู่แล้วคนคนนี้ไม่เคยพร้อมกับงานเลยรู้ว่าเป็นงานไม่พร้อม
เดี๋ยวนะฮะ โกรโกรหรือเมือง โกรหรือเมือง
<laughs> คือคือเอ่อถ้าเป็นณเวลาปัจจุบันนะครับที่ที่เทปนี้ออกก็คือว่ากลับมาไม่ทันจริง
ใช่นะฮะก็
กลับไม่ทันจริง
เป็นการไปเขาเรียกว่าไปฉลองล่วงหน้าก่อนวาเลนไทน์
ไปพักสมองดีกว่า
เขาสมองไปใครไปฮิว
ไปกับฮิวไปกับอ่าพี่ไปกับอะไร
ไอ้ฟ้าไปด้วยไหม
ไปกับฟ้าไม่ได้ไป
อ้าวฟ้าเป็นภาระใครกัน
เป็นภาระอา
อ๋อฝากอาดู
พักอาดู
นะฮะอ่ะ
ฝากไว้ก่อน
ก็ต้องบอกว่าวันนี้วันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับก็ล่วงหน้า
ครับผม
ก่อนวาเลนไทน์สองวัน
ครับ
ก็คือต้องบอกว่าเดือนนี้เขาบอกว่าเป็นเดือนแห่งความรัก
ครับผม
ซึ่งจริงแล้วนะฮะต้องบอกเลยว่า เดือนแห่งความรักหรือว่าวันแห่งความรักน่ะมันมีได้ทุกวัน
ครับ
ซึ่งบางคนบอกว่าวันแห่งความรักน่ะต้องเฉพาะคนที่เป็นแฟนคนที่เป็นเมียเท่านั้น
คือวันนี้เนี่ย คนมันจะเข้าใจผิดว่า
เออ
มันเสียตัว
วัน วันแห่งการเสียตัว
เออกูพร้อมที่จะมีผัวแล้วเว้ย
แล้วก็ แล้วก็ประจำมารูดเต็มทุกที่
ทุกที่
คล้ายๆกับช่วงวันลอยกระทง
คุณทำอย่างนี้ทำไม่ไม่ถูกเพราะว่าผมเคยเหมือนกันสมัยตอนนั้นอ่ะคือแบบ คือมั่นรุ่นเต็มทุกที่อ่ะแล้วกูจะเข้าที่ไหนอ่ะ
อืม อืม
เข้าใจ
เอ้า ไม่คิดเหมือนจะพูดดีว่ะมันเป็นช่วงนี้เนี่ย
ไม่ใช่บางทีเราต้องดู ดูวัยของเราด้วยว่า เอ๊ะมันถึงวัยอันควรแต่เขา
อืม
มันก็ ไม่พูดลำบากเลย
อันนี้พูดลำบากคืออย่างนี้ถ้าอยู่
ถ้าเอาพูดในหน้าฉากเนี่ยพูดในหน้าฉากเนี่ยเราดูตามวัยด้วยเราเราดูว่าเราสมควรที่จะโตพอหรือยังที่จะมีเพศสัมพันธ์เราเราจะยอม
ครับ
เราเรามั่นเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเรามั่นใจแค่ไหนว่าผู้ชายคนนี้มันจะอยู่กับเราไปไปจนแก่เฒ่าครับ
รวมถึงเรื่องของการเซฟด้วยสำคัญมากเพราะว่า
ใช่ อันนี้คือหน้าฉากอันนี้คือพูดหน้าฉากก่อนนะแต่อันถ้าเรื่องจริงก็คือว่ามึงป้องกันด้วยได้ไม่เป็นภาระของคนที่บ้าน
ถ้าหลังใหม่ จริงๆเพราะว่า
นะ
ถ้าเราอยู่มต้นมปลายบอกว่าเราไม่ได้เซฟไม่ได้ป้องกันตัวแล้วมันพลาดขึ้นมาเนี่ย
มันห้าม คือมันห้ามมัน <coughs> เราเข้าใจมันห้ามไม่ได้ไงเดี๋ยวเด็กมันก็ย้อนกลับมาโหพี่เนมมึงเสียตัวตอนไหน
อืม
สิบห้าครับ
โอ้
ผมผมก็ผมก็เป็นผู้ชายที่สัมสอนกันตอนตอนตอนนั้น
เอออย่า มากด้วยฮะขอชื่อเติมคำว่ามากไปด้วยนะฮะอ่ะก็ฝากไว้แล้วกันโดยเฉพาะ พ่อแม่
ครับ
มีส่วนสำคัญมากนะฮะในการที่จะให้ข้อมูลหรือว่าประสบการณ์กับลูกๆ
คือเห็นเยอะว่าเด็กสมัยนี้พอมีลูกแล้วสุดท้ายก็พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงตัวเองเลิกกับแฟนสรุปปุ๊บมีผัวใหม่มีเมียใหม่มีลูกใหม่พ่อแม่เลี้ยงลำบาก
อืม อืม เออนะฮะคนที่รับบทหนักก็เป็นพ่อแม่เราอีก
ครับ
ไหนๆจะเลี้ยงแล้วต้องเลี้ยงลูกที่อาจจะอยู่ในสภาพที่เราไม่พร้อมกับการที่จะดูแล
ครับ
สุดท้ายคนที่ต้องรับเคราะห์ก็คือพ่อแม่
ครับ
เดี๋ยวเรียกรับเคราะห์เลยก็ต้องต้องทำอ่ะหลานอ่ะนึกออกป่ะประมาณนั้นนะฮะอ่ะก็อย่าลืมคิดดีๆนะฮะวันนี้เราจะสบายๆกันเกี่ยวกับเรื่องของของการคุยเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์หรือว่าวันแห่งความรักนะครับอาจจะมีสถานที่ที่คุณจะไปออกเดทไปกินข้าวกินข้าวกันหลายๆที่
ทำหลาน ครับผม จริงๆวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักได้ไงเพราะจริงๆเขาบอกว่าเป็นวันตายของบาทหลวงที่ชื่อวาเลนไทน์
อ่ะ เซนต์วาเลนไทน์นะฮะมันก็เป็นความเชื่อที่
ใช่
เขาปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นค่านิยมหรือว่าเป็นธรรมเนียมของเมืองนอกเขา
ครับ
เมืองไทยก็เอาด้วยเราเอาทุกทุกทุกตุดอะ
ครับ
ตุดจีนตุดไทยตุดสงกรานต์ตุด
ฮาโลวีน
ตุดหมดเอาหมดเลยนะฮะเอานี่ดีกว่าเผื่อว่าหลายคนอาจจะกำลังเอ๊ะสิบสี่นี้จะพาคนที่เรารู้สึกโอเคพิเศษอาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้
ครับ
ครอบครัวก็ได้หรืออาจจะเป็นคนรักก็ตามแต่
อย่างผมก็ไปผมก็ไปกันล่วงหน้าที่กระบี่กัน
ไปกระบี่เหรอไปไปอ่าวไหน
กระบี่ ยังไม่รู้อ่ะ
เกาะเสม็ดไหม
เพราะว่าเพื่อนเป็น
เกาะเกาะเสม็ดไหม
เพื่อนเป็นคนจอง
เกาะเสม็ด
ก็สำเร็จเสร็จทุกรายเหรอโอ้ยเสร็จกันนานแล้ว
น่าระยอง เหรอ <laughs> นี่พูดเองตอบเองเลยนะเว้ยไอ้เป็นนี่ไงไปนั่นดิไล่เล
ไม่รู้รู้ไม่ผมไม่รู้ผม
ไล่เลอยู่กระบี่ไหมน่าใช่นะ ไล่เลไหม
เพื่อนผมจอง
เออใช่ไล่เลเฮ้ยสุด
เพื่อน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 ผมจองว่าไม่รู้ว่าไปที่ไหน
อืมแล้วมีอ่าวพระนางด้วยแล้วก็มีพีพี
ครับ ครับ
พีพีนะฮะอุ้ยกระบี่สวย นะฮะก็ถ้ามีโอกาสก็ไปแล้วกันนะครับวันนี้เราหยิบมาห้าที่
กระบี่จะไม่สวยทันทีถ้าผมไปกับเมียผม
ทำไมอ่ะ
เพราะเมียผมจะสวยกว่ากระบี่ อย่างเงียบเสียใจคอไม่ดีเลยเดี๋ยวเรียกเปียกไรเดอร์มาจัดการ
<laughs> ไม่ไหวเลยนะอ่ะเรามาดูกันนะฮะห้าที่ที่เราหยิบมาฝากกันนะครับกับการที่คุณจะไปทานข้าวกับแฟนที่แรกครับอยู่ที่เลี่ยงอยู่แถวๆปากเกร็ด
ครับ อืม
ชื่อครัวริมน้ำ
อ่าเลี่ยงเมืองปากเกร็ด
เขาบอกบรรยากาศเขาบอกว่าบรรยากาศดีๆมองเห็นวิวทะเลสาบนะฮะที่ตัดกับแสงไฟแล้วก็
ครับผม อื
มีมุมให้คุณได้นั่งแบบ
ม
open air
ครับผม
ติดกับสนามหญ้าด้วย
ครับผม
ร้านนี้เหรอ นี่ร้านนี้เหรอเนี่ย ในสนามหญ้า เออเหรอ
โถผมจะบอกให้นะ
เออเออแล้วมันยังไม่มีคนเลยอ่ะ
นี่
แล้วคนอยู่ไหน
ผมจะบอกให้ประเทศนี้นะที่ไหนก็ได้สู้ร้านยีนอมผมไม่ได้
ที่ไหน
ร้านยีนอมที่บ้านผมเคยดูเปล่า
ยายนอม
ใช่ที่ไปถ่ายย่านผมมา
เออ
นั่งกินกินอยู่ท่านจะได้เห็นหนูวิ่งท่านจะได้เห็นชีวิตสัตว์แมงส่งแมงสาบจิ้งจกจิ้งจก
โสอ่ะคือแมงสาบไม่ว่านะแต่หนู วิ่งเลยเหรอตัวตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
เอาพอสมควรอ่ะเดี๋ยวนอมเลี้ยงไว้ เดี๋ยวนอมเลี้ยงไว้เดี๋ยวไม่เต็มเลยแล้วนั่งกินอยู่ปุ๊บวิ่งมา มิกกี้เมาส์อ่ะน่ารักอ่ะ
ไม่ไหวนะคือไม่อยากอย่าให้กระแดะนะไอ้หนูอะมาผมไม่ถูกกับหนูแต่หนูที่แบบมีรอยกัดตามตัว
อ๋อ
มีอย่างไหม
มัน
ที่แบบหนูมันกัดกันแล้ว
มันก็ไม่มีมันก็ไม่มีขนาดนั้นเราก็พูดขำๆแต่เมื่อคืนเจนอมเมื่อวานเจนอมทำขนมจีนน้ำยาใช่ไหมแล้วขายไม่หมดเจนอมก็ตั้งไว้ให้เด็กหน้าตลาดกินก็คือว่า
หนูไม่กินไหมหนูไม่กินไหม
ก็ตั้งไว้ไม่ไม่ไม่ตั้งไว้คือตั้งไว้แต่ก่อนเจนอมจะเข้าบ้านเจนอมก็ตั้งไว้ใช่ไหมตรงบนเตาแล้วก็เดินมาบอกกันว่าเนี่ยมีน้ำยาขนมจีนอยู่นะถ้าจะกินก็ไปตักนะกลางคืนเพราะเขารู้ว่ากลางคืนเราชอบหิวชอบให้เด็กซื้อข้าวแล้วเด็กมันไม่ค่อยอยู่กัน
อ่า อ่า
ก็กลางคืนก็กำลังหิวกำลังเดินออกจากบ้านมาตัก
อ่า หนู
ให้หนู โหยายนอม ยายนอมให้มากินแต่ยายนอมไม่ปิดฝาให้กูด้วย
เปิดอ้าไว้เลย
เปิดเปิดมา แล้วคนข้าวมาแล้วกูกินอะไรวะเนี่ยเดินกลับบ้านเดินเข้าห้องมาเปิดหาในบ้านเหลือไข่เหลือไข่ต้มอยู่สองลูก
ไม่แล้วแล้วส่วนใหญ่ที่ เหรอพูดถึงไอ้น้ำยาของยายนอมเนี่ยเขาใช้เนื้อปลาหรือเนื้อหนูอะ
ไม่รู้ว่าใช้มือใช้ส้น ทำ
เนื้อหนูอะใช่เนื้อหนูอะ
ไม่ไม่ต้องถามเนื้อเนี่ยถามว่าใช้มือใช้
จริงเหรออร่อยไหมอร่อยป่ะ
กินไปสองคำเลย
ออกเลยเหรอ
นะ
ทุเรศน่าเกลียดแหมเขาสาให้มีน้ำจิตน้ำใจอ่ะมาที่ที่สองครับเขาบอกว่าไปที่ร้าน River Wine นะฮะอ๋อนี่เคยไป อยู่แถวๆถนนชัยพฤกษ์บรรยากาศดีนะฮะเนี่ย
เทปเทปเทปนี้ให้ยายน้อมเห็นนะเดี๋ยวยายน้อมมันใส่อะไรให้กินรอบหน้า
<laughs> นะเขาบอกสไตล์เนี่ยจะตกแต่งแบบเรียบง่ายดูดีอยู่ติดริมแม่น้ำเหมือนกัน
อันนี้เป็นการดี
คือริมแม่น้ำเนี่ยจะให้ความโรแมนติก
ใช่
ถูกป่ะ
ใช่
นะฮะแล้วก็อาจจะมี เรือพงเรือพายแล่นผ่านเนี้ยเออเก๋ๆนะฮะเรือสกูตเตอร์อย่างเงี้ยผ่านๆไปนะฮะอีกหนึ่งที่นะฮะทีมงานไม่รู้ว่าได้ได้โต๊ะมาจากแถวแถวเกาะเกร็ดหรือปากเกร็ดหรือเปล่า
ครับ
มาจากนี่อีกแล้วเป็นร้านอาหารบ้านริมน้ำครับ
ครับ
เมื่อกี้มีครัวริมน้ำอันนี้บ้านริมน้ำ
สาขาเกาะเกร็ด
สาขาเกาะเกร็ดเขาบอกบรรยากาศเย็นสบายเพราะติดพัดลมเนี่ยเห็นไหม
อืม
ถ้าไม่ติดพัดลมไม่เย็น
โหถ้าติดแอร์นี่เย็นฉ่ำ
ใช่อ่านะ
ก็คิดได้
เออนะฮะเขาบอกจะเห็นทิวทัศน์ของริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็เห็นวิวของวัดบางจากแล้วก็เห็นองค์พระใหญ่มากๆเป็นจุด ที่หลายคนบอกโอ้ชื่นชอบเลยนะฮะอีกที่หนึ่งครับชื่อร้าน ทาราเริงรม
ครับผม
อยู่ซอยวัดบางจากนะฮะก็อยู่แถวๆปากเกร็ดอีกอะไม่ได้ไปไหนเลยนะทีมงานเรานะฮะ
โหนี่ตรงนี้จะจะโหทีมงานเอามาลงแต่โซนนั้นน่ะแล้วถ้าโซน
เออ
โซน
โซนอื่นน้อยใจนะ
จรัญโซนอะไรจะดูไงเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีแนะนำเรามีแนะนำ
ฮะ เออ เออนะฮะเขาบอกบรรยากาศนี่ก็ตกแต่งแบบเน้นเน้นความธรรมชาติ
ทีมงานบ้านอยู่ปากเกร็ดพนะ
เนี่ยฮะนนท์หมดเลยทั้งแถบเลยอารมณ์เสียนะปิดท้ายครับที่บ้านระเบียงน้ำครับอยู่นนทบุรียี่สิบสาม
ครับ
เขาบอกเป็นร้านที่ดัดแปลงมาจากบ้านไม้โบราณของคุณตาคุณยายท่านสองท่านนะฮะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ต่อเติมร้านอาหารท่ามกลางบ้านและสวน
ครับผม
<coughs> คือต้องบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลหนึ่งที่มาจาก อี ดี ที Guide นะฮะ
ครับผม
ใครที่สนใจอยากจะเพิ่มเติมมากกว่าห้าที่นี้ก็เข้าไปดู
ส่วน ส่วนข้อมูลของเนวัดดาวไกด์นะครับก็คือ
<coughs> ครับ ครับผม
ข้าวมันไก่วัดดาวนอ
อร่อยเหรอ
สายเที่ยวต้องรู้จักอร่อย
มีบรรยากาศไหม ไปกับแฟนนี่นะเฮ้ย
ก็คือ
เอาบรรยากาศรอบข้างเป็นไงบ้าง
คุณจะไม่เคยเจอข้าวมันไก่ที่ไหนเป็นแบบนี้ครับ
ครับครับ ยังไงฮะยังไงฮะ
ก็ถ้าคุณไปประมาณตีสี่ตีห้าคุณอาจจะต้องรอประมาณชั่วโมงนึงหรือครึ่งชั่วโมง
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะคนเยอะเหรอ
คนโคตรเยอะ
คนเยอะเหรอมีมีมีโต๊ะมีโต๊ะกี่โต๊ะ
คนเยอะ ก็ก็มีก็มีเยอะก็มีเยอะแต่คือพี่เข้าใจว่าคนกลับจากเที่ยวอ่ะมันนั่งมันก็จะแบบ
เช้าเช้าเช้า
บางทีบางทีมันนั่งกันแบบ <coughs> มาสี่คนแต่มึงนั่งโต๊ะยาวเลยอย่างเงี้ย ก็คือมาคือไม่รู้จักกันใครจะมานั่งกินกับมึง
อ๋อ อยู่ตรงไหนฮะตำแหน่งซอยอะไร
อ่าอยู่อยู่ติดกับอ่าวัดบางยี่ขัน
วัดบางยี่ขัน
วัดบางยี่ขันครับผม
ตรง เขาเรียกอะไรอ่ะ
ตรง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 วัดดาวเลยตรงแถวบ้านผมตรงวัดดาวเออ
อ๋อวัดดาวเสีย
ส่วนอ่าอันนี้
ขายตั้งแต่กี่โมงขายตั้งแต่กี่โมง
อันนี้ขายต้องตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งถึงหกโมงเช้า
ตีหนึ่งถึง ถึงหกโมงเช้า
ใครอยู่ย่านจรัญนี่จะรู้เลยว่าข้าวมันไก่ร้านนี้บางทีมาจากนู่นมาจากห้วยขงห้วยขวางมากินกัน
จุดเด่นของข้าวมันไก่
คือหนึ่งน้ำซุปอร่อยอร่อยน้ำซุปเขาอร่อยอ่าน้ำซุปอร่อย
ลิ้นชาไหมกินแล้วลิ้นชาไหมบางที่กินแล้วลิ้นชาจะ
ไม่ชา
เล่นๆกันดีนะ จริงๆบางที่กินโอ้โห ใส่เป็นถุงครับผม ใส่เป็นถุงครับร้านนี้
หนึ่งน้ำซุปอร่อยสอง
ชาใช่
มีหลายอย่างให้เลือก
อ่า
มีไก่ต้มไก่ทอดไก่อบหมูอบไก่ย่าง
โหเยอะว่ะ
ใช่มีให้เลือก
ราคาเท่าไหร่ราคา
ตีหนึ่ง ก็ราคาทั่วไปสี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย
สามสิบสี่สิบ อ๋อ
อันนี้คือเปิดตั้งแต่ตีหนึ่งถึงหกโมงเช้าส่วนถ้าใครอยากได้เอ่อไปกินแบบบรรยากาศ ช่วงกลางวันช่วงเย็นๆเนี้ย
มีเปิดอีกรอบเหรอ
ช่วงเย็นๆแนะนำพระรามแปด
พระรามแปดพระรามแปดอ่ะกินละ
พระรามแปดจะเป็นแบบว่าไม่ใช่ร้านอาหารจะเป็นเหมือนกับเออเราเขาเออเขาจะมีเสื่อให้เราเช่า
มีเสือเช่า
เสื่อให้เราเช่าเราก็นั่งเสื่อแล้วก็จะมีจิ้มจุ่มมีอะไรคือ
อืม
รสชาติก็โอเคแต่ที่สำคัญคือได้บรรยากาศดีเพราะว่าลมเย็นมากช่วงช่วงนั้นช่วงบริเวณริมน้ำพระรามแปดคือก็คือ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เอ่อชาวบ้านชุมชนบ้านปูน
บ้านปูน
ก็เป็นเป็นคนดูแลตรงนั้นก็เป็นคนทำอาหารขายกันมีลูกชิ้นมีอะไรกันอย่างเงี้ยก็
อืม อืม
แต่บรรยากาศ โอเคไม่แพ้ที่ไหน
เอางี้ผมแนะนำบ้างแถวๆนี้เลยใกล้ๆกับเทเวศ
ครับ
บรรยากาศริมแม่น้ำเลย
ครับ
ชื่อร้านสตีฟ
ไหน
บรรยากาศดีมากเขาบอกพนักงานแบงค์ชาติไปกินบ่อยเพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำอยู่ตรงวัดเนี่ยวัดเทวราชกุญชรเนี่ยแหละ
ครับ
ชื่อร้านสตีฟ อาหารก็อร่อยอร่อยเป็นสไตล์
เป็นอาหารประเภทไหน
อาหารแล้วก็ฟิวชั่น
เอาก็บอกแล้วไงว่าใครพูดภาษาอังกฤษจะเลิกคบ
ฟิวชั่น <laughs> อาหารไทย
อ๋อ
อาหารไทยอาหารต่างประเทศที่อาจจะประยุกต์ให้มันเข้ากับคนไทยก็มี
อ๋อก็พูดแค่นี้เป็นไทยกึ่งไทยกึ่งเทศก็จบฟิวชั่น
มีขุยปู มีอย่างเงี้ย มีอย่างเงี้ย ฟิวชั่นมีขุยปูฟังดิขุยปูปูขุยปูปูขุยปูขุย
นึกว่าดราก้อนบอล เหนียว
มาแค่แบบทองม้วนอ่ะข้างในยัดเนื้อปูเนี่ยอร่อยอร่อยอร่อย
ฮะ
จานหนึ่งมาสักสี่ห้าสี่ห้าขุยเป็นขุยปูมาเลยอร่อยมากแล้วก็มีพวกยำ
พูด ปูใช่ไหม
อะ
ผมเพิ่งจะมาแกะปูกินเป็นเมื่อตอน ปีที่แล้ว
ปูเหรอ ปูอะไรเคยกินปูอะไร
พวกปูปูปูตัวใหญ่อ่ะปูตัวผมแกะไม่เป็น
กินแกะให้เป็นเหรอ ไม่อย่างเงี้ย
ผมไม่ค่อยได้กินอาหารทะเลผมกินแต่กุ้ง
อ่า
กินกับยั่ว
แต่กุ้งอ่ะต้องบอกเลยนะมากๆ
แล้ว
<coughs> กุ้งอ่ะต้องระวังกินมากๆไม่ดี
ก็ผมนั่งกินปูอยู่ผมก็เอาก้ามทิ้งหมดเลยอ่ะ
กุ้งนะ โอ้โง่โง่จริง
เอาก้ามทิ้งหมด พี่พี่ที่บริษัทตบจากบานชื่อพี่ออฟตบโอ้มึงทิ้งทำไมเนี่ย
เออ
ก็ถามพี่พี่บ้าพี่จะให้ผมกินก้ามปูอ่ะเขาบอกมึงดูนะเขาก็เอากรรไกรมาเขาตัดปับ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 แหกมา
กล้ามเลยทั้งนั้น เนื้อเยอะมาก เป็นรอนเลยอ่ะ
เอาให้ก้ามปูมีเนื้อเลย
โง่ไอ้บ้า
เขาบอกนี่มึง นี่มึง นี่มึงโง่หรือมึงโง่
ถ้าปูตัวใหญ่ถ้าเป็นกล้ามนะกล้ามใหญ่มากอ่านะอันนี้พูดไม่จบกุ้งเนี่ยอย่าไปกินเยอะ
เออ
เขามีคำเตือนนะครับว่าถ้ากุ้งเยอะเนี่ยจะทำให้เป็นคนพูดมาก
เหรอ
เออ
มีหน้าฮิปโก้พูดไม่หยุดเลย
เขาไปกินอะไรบ้างกุ้งฝอยไงเออ
อ๋อเอาไว้ห้าง
กุ้งฝอยอะกุ้งฝอยเนี่ยถ้ากินเยอะเราจะเป็นคนพูดมาก
อืม
เออ
ส่วนใหญ่พวกที่อยู่ในผับเนี่ยชอบกินกุ้งนะ
ทำไมอ่ะ
กุ้งเต้นไง
เออว่ะพี่ก็สังเกตอ๋อกินกุ้งเต้น
เอาวะ
เออ
มุกชนมุกวะ
เออ
เออเสมอภาค
แล้วนี่จะบอกว่า
โอ้มีอีกเหรอเดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวคิดไม่ทันเดี๋ยวเพิ่ง
เดือนเนี้ย เดือนเนี้ย เดือนเนี้ยวันที่สิบแปด สิบเก้าเนี่ย
ทำไม
แกเตรียมตัวนะกุ้งจะขาดตลาด
เพราะอะไร เพราะ
ฮะ
เพราะอะไร
จะตรุษจีนแล้ว กุ้งนี่จะออกมาเพียบเลยแล้วเราหาซื้อยาก
กุ้งแช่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 อ่าทานทาน
มันรู้อ่ะมันรู้อ่ะ
ทาน แต่กุ้ง กุ้งมีกุ้งประเภทหนึ่งแบบค่อนข้างโรคจิตนะอันตรายปลอดภัยสำหรับคนกุ้งกล้ามกราม
เออ ทำไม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  เออว่ะพี่ก็สังเกตวัน
ชนะครับ มุกเสียวๆอย่างเงี้ยเล่นเลยพวกเรา
แต่แต่ถ้าบอกว่ากุ้งหนึ่งอ่ะเราจะเห็นมันมาพร้อมกับสายฝน
อย่าพึ่ง
จริงๆปอมเอาเอานี่ก่อน
อย่าพึ่ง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 
กุ้งนี่น่ะ
กุ้งมาพร้อมกับสายฝน
จริงๆ
กุ้งมา
ถ้าฝนมาปุ๊บนะแกเจอกุ้งแน่
กุ้งกุลาร้องไห้กุ้งกุ้งกุ้ง
ไม่ใช่ ฉันบอกแล้วว่าเป็นกุ้งที่สวยงามมาก
มีป่ะวะกุ้งกุลาร้องไห้
มีกุ้งไม่รู้กุ้งกุลามีต้องบอกเป็นกุ้งที่สวยงามมาก จริงๆ กุ้งมีคนนะพี่ตอบถูกแล้ว
กุ้งอะไร
กุ้งกินน้ำเห็นปะสังเกตว่าจะริ้วๆสวยๆฝนตกปุ๊บนะกุ้ง
ไม่ ลุงกินน้ำไม่ใช่เหรอ เล่นมากเลยอ่ะโอ้
ฮะ
เล่นมากเลยอ่ะ
ก็แบ่งๆกันกินไงลุงกินแล้วก็ให้กุ้งกินด้วยนะวะเราต้องแบ่งๆกันไป
แต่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 มีกุ้งเสียงดีเหมือนกันนะ
อืมนะ กุ้ง กุ้งไหน
กุ้งเสียงดีมีกุ้งเสียงดี
กุ้งสุธิราช
โอ้ยเล่นอย่างนี้ทำไงเนี่ยโอ้
ปัญญาอ่อนจริงนะเอาพักสักครู่นึงอ้าวไปแล้วนะ